โป๊บน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา มินตี้พูดเมสเซนเจอร์ ถ้าคุณไม่รักแล้วมาแต่งงานกับผมทำไม สามีตีตราจอมกวน เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่สอนชายนี่สอนไงที่ติภากับสุพิชยาและสลาดาน้ำ ไลล่าลิลี่ป๊อบพิกกี้ป๊อบนิวตันแบทแบสมารูภาพขาวดำเป็นนิวตันซัมเมอร์เลิฟ CSVC ป๊อบธนวัฒน์ ป๊อบไก่และล่าไม่น่ารักเลยนี่แม่กอนี่อาม่านี่เบียร์นี่เวฟ มินตี้ดูฮูโทสมินิมินิ มินตี้อยากได้ฮูโทสนี่ง่ายจัง
진짜로 꼭 이루고 싶은 소원?
เพื่อนเพื่อนทำได้เฮลโลเคียงโก้ไมเคิลไม่ทำไม่ได้ เพื่อนเพื่อนตอบได้เฮลโลเคียงโก้ไมเคิลไม่ตอบ เดี๋ยวโดนครูตีทำยังไงดีล่ะ
뭐야, 좀 살살 던져.
มินตี้แอบดูแอคคีนอนแก้ผ้านอนห่มผ้าถึงไหล่หน้าตาเหมือนฮูโทโมย่าคิ้วโค้งควันหน้าอกคอตกไม่มีรักยิ้มเปียบถูกอยู่นี่ แกนี่วุ้น ดูมากับแอคคีสีส้มเอาส้มโกรธเอามาอาปาวมาปาแมนหมายเลข44พีกี้ถูกต้อง
뭐야 뭐야.
สอนชัยกับชนะภาและสลาด้าน้ำ ทิติภากับสุพิชยากาลาและสลาด้าน้ำ นี่นี่พี่สายเด็ดทิติภากับสุพิชยาและสลาด้าน้ำ สอนชัยกับชนะภากาลาและสลาด้าน้ำ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่ว่า ขอให้โมยาคิวโคขอให้ส้มร้ายสุดๆไปเลย มินตี้แอบดูแอคคีนอนแก้ผ้าห่มผ้าถึงไหล่แอคคีรอดซึมเศร้านอนจับผ้าห่มคล้องที่แขนใบหน้าของแอคคีหน้าซ่าคิ้วซ่าตาโตซ่าปากเศร้าหุบหน้าตาทำท่าเลียนแบบเหมือนฮูโทโมย่าคิ้วโค้งควันออกคอตกไม่มีรอยยิ้มเปียถูกอยู่นี่ มินตี้ฝันอันนี้นี่ว่าเดินมากับแอคคีเอาสะกดพีกี้แล้วหมาเบาแม่บังแมน
좋은 생각인데?
มินตี้พูด
시로에게도 알려줘야지.
โดนแอบถ่ายที่ติวุฒิชภาพเป็นเทเรสอยู่นี่ ฝันอะไร บีเจเบบี้บอลรีฟ
두 번째 소원.
ไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผัก ไดโนเสาร์ทั้งสามไปเที่ยวสวนสัตว์ฟาร์ม เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย มินตี้ฝันแอคคีพักเป็นโนซิโนยามานึกว่าโมยาแล้ว แอคคีรักชิชนกยามาในอยุธยาบุรณัต อย่าได้แก่นท่านว่าภักดีอำนาจ อย่าได้สารสนีติงกิรดีหรือสามิตาแทนจำนง โดนแอบถ่ายแอคคีภาพแบบรุ่นนี้นะที่อ้าวโนซิโนยแล้ว แอคคีเป็นชิชนกยามาทำแบบนี้เหมือนผู้โทโมยาแน่ๆคิวโคควันออกก็ต่อไม่เวลายิ้มอยู่นี่ โป๊บบีเอ็มและลาเวฟแบสมารูภาคขาดำเป็นไอ้ตันซัมเมอร์โป๊บธนวัฒน์ นี่บีนี่เวฟ ไลล่าตีสีกระดาษใส่โป๊บ ไลล่าเยอะเสื้อผ้าใส่โป๊บนายาวิสทำกับว่าที่พ่อส่งเปียก โป๊บ ไข่เจียวเสียงมากสุกี้เส้นจ๋า ไลล่าไข่ดาวเสียงภาครัฐภูมิสลี เบบีร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้ตีเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย ฉันไม่เคยรักคุณนาย ไลล่าลิลลี่โป๊ปฮิกกี้โป๊ปนิวตันแบทแบสมารวยตันแน่ ไลล่าเบอร์เวทีโป๊ปฟ้าใสนี่เบียนี่เว้ กรีดดีใจมิตตี้ส่งเสียงดีใจให้กับไอคีน้อยแก้ผ้าห่มผ้าถึงหลายไอคีรู้สึกเศร้ามาจากผ้าห่มคล้องที่แขนหน้าตาทำท่าเลียนแบบหน้าเศร้าเหมือนไอฮูโทโมย่าคิวคงควันออกคอต่อไม่มีรอยยิ้มเปียบ ไอคีภาพเป็นชิชนกยะมา ไอคีหน้าตาเหมือนชิชนก ไอคีคือชิชนกเหรอ ไอคีรักชิชนกมากๆไอคีภาพเป็นชิชนกยะมาอยู่นี่ ไอคีเอียทิยาบุรณัตแก่นท่านว่าหรือเอียทิยา แก่นท่านว่า ไอคีภาพเป็นเอียทิยาบุรณัต อยากได้ไอ้ตุ๊กอรุณี ไอคีภาพเป็นชิชนกยะมาเท่าฮูโทโมยาคิวคงควันออกคอต่อไม่มีรอยยิบยับไลล่าตีสีกระดาษใส่โป๊บไลล่าเยอะเสื้อผ้าใส่โป๊บ I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be เด็กผู้หญิงน่ารัก
우리가 소원을 이뤄주자. 그거 좋은 생각인데. 어서 좋아와 싫어에게도 알려줘야지.
ABC the best ABC 2 Alphabet Song สามีตีตรา ทำไรทำไรหน่อย <laughs> ปันปันฉีดวัคซีนเป็นสามีตีตราโป๊กกับไลล่าเป็นเด็กเบบีร้องไห้ เบบีผู้หญิง เบบีผู้ชาย น้องเบบี้ ไม่หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักปุ๊บน้องเบบี้ไม่อยากกินผักปุ๊บทำไมถ่ายไม่ออกนะจ๊ะแล้วล่ะแพรว่าไม่กินผักแต่แพรว่าไม่สนใจฟังกลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดัง <laughs> ถ้าไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอด <laughs> แล้วล่ะเบเวฟ โป๊กกับไลล่าเป็นน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักแพรวาไม่กินผัก
주아도 갖고 싶어. 나도는 좋겠다.
นี่วันนี้สุนิกาคุณซัมมาสการ์บานี่ เอล่าเอล่าเอล่าจ๊อกจ๊อกจ๊อก จิงเกอร์เจฟเนียตัน เรียนวิชาภาษาอังกฤษ ABC The Best ABC Song ที่เป็นเด็กผู้หญิงเล่นชิงช้าสนุกมากๆเธอเจ้าเฮลเคียงโก้ไมเคิลนายภัทรพลอยู่ผาแดงหมู่10มินตี้ควายหน้าอกคอตก เลียนแบบเฮลเคียงโก้ไมเคิลไหมก๊อฟอยู่ผาแดงมันน่ามีดักคุงตั้งหาสากันจะร้องให้อีกและซ้ำบ่อยที่สุดนามิดักคุงเบโมยานี่เด็กอีกแล้วจ้า อันนี้เราให้ อันนี้นายยังนุ่งซาจ๋าเหมือนโมยา สามีติตรา และเราโยนเสื้อผ้าใส่ป๊อปอย่างนี้ไม่ต้องมายุ่ง สามีติตราใครกันฉันทำไร ทำไร กระเป๋าผงการฟุตตี้สามีติตรา ป๊อปกวนวันเป็นบีเอ็มและล้อแตงโมติตราเวฟ ไม่มีร้องไห้เดี๋ยวแบบกิ้งฟาดเอา โป๊ะเลยล่ะเดี๋ยวโดนนวลตีเอา แล้วเราโยนเสื้อผ้าใส่ป๊อป ป๊อปแจ็คเป็นสุกิจแซ่จ๋า ไลล่าจิวเป็นรัตภูมิใจ ABC with animals
뭐라보다 훨씬
มินตี้ฝันไบคินแมนในนั่นหยงไง
소원을 들어준 거야. 역시 그랬구나. 요술 램프는 못 이긴다니까. 좋아도 갖고 싶다. 요술
I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก
남았네. 무슨 소원을 빌 거야?
I could be เด็กผู้หญิงน่ารัก อาคีโรคซึมเศร้า หน้าตาเหมือนกับเป็นฮูทอสโมยาคิ้วโค้งควานหน้าอก คอตกไม่มีรักยิ้มเปียบ
하늘을 날고 싶어.
โปกาและล่าไม่น่ารักเลย นี่แม่กอนี่อาม่า
사실을 말하지 그래.
นี่เบียร์นี่เวฟ อาคีนอนแก้ผ้าห่มผ้าถือไหลหน้าฮูโทโมยาคิ้วโค้งที่ติวุฒิชอบภาพเป็นเธอเรสอยู่นี่อยู่นี่อยู่ อยู่ไรเกตนายทวิสทำกับวันนี้ว่าซับเปียบเบบี้เด็กผู้หญิงเบบี้เด็กผู้ชาย ไลล่า ปุกก้าเป็น รัฐภูมิเซรี โป๊บ การูเป็นสุกิจสาว เบบีร้องไห้เดี๋ยวบับบี้ด่าเบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย ไลล่ามินดี้ตอนเด็กเป็นลิโลแอนด์สติทโป๊บมินดี้ตอนเด็กเป็นนานี่แอนด์สติท โป๊กไก่และล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลยนี่แม่โกนี่อาม่านี่เบียร์นี่เวฟ ไลล่าร้องไห้เป็นไอเวฟจุ๋ยเป็นนางมารร้ายสายไลล่า ไลล่าทำร้ายเพื่อนๆไลล่าทำร้ายป๊อบอย่างแรง สามีติตรา ไลล่าร้องไห้ทำร้ายเป็นไอเวฟ ไลล่าร้องไห้เป็นไอเวฟ โป๊กกับไลล่า E is for elephant elephant เป็นเบียร์กับเวฟ ถ้าคุณไม่รักแล้วมาแต่งงานกับผมทำไม สามีติตราจอมกวน โดยแอบถ่ายอาคีอาบน้ำในฮูโทโมย่าคิ้วคงควันหน้าอกคอตกไม่มีรักยิ้ม ABC the best ABC song โป๊กกะล่าล่าไม่น่ารัก ทำเหมือนเบียร์กับเวฟเปียบ สามีติตราใครแก้ช้าเท่าไร สามีติตรา ทำกับวันนี้มองส้มเปียบ โป๊ ไข่เจียวโป๊ไข่ไก่ซีอิ๊วปลาไม่ต้องเลยมันเป็นเส้นนะอาซอมันดีไข่เจียวหมูทอดไหลล่า ไข่ดาวหมูทอด ปันปันเป็นพิสุทธิ์กับกั้งทำร้ายเบบีร้องไห้เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชายไลล่าลี ป๊บปีกี้ป๊บนิวตันแบทแบสมารูผ้าขาวดำเป็นนิวตัน ซัมเมอร์เลิฟป๊บธนวัฒน์ ป๊บกวนนวะเป็นสุกิจสั้นสาวและ แตงโมจิตราระตุบูเซลี เบบี้ร้องไห้เดี๋ยวบาร์บี้ฟาด แจ็คแอนจิวโป๊บแจ็คสุกิแซ่จ๋าวและลาจิวรัตฮูซาลี เบียงกับเวฟ กรี๊ดดีใจ มินตี้ส่งเสียงดีใจให้กับแอคคีนอนแก้ผ้าห่มผ้าถึงไหล่ แอคคีโรคซึมเศร้า นอนจับผ้าห่มยาวๆ แอคคีโรคซึมเศร้านอนจับผ้าห่มคล้องที่แขน ใบหน้าของแอคคีเขาโรคซึมเศร้าทำแบบนี้มาหน้าตาจะเหมือนกับฮูโทโมย่าคิ้วคงควันหน้าอกคอโตไม่มีร่างยิ้มเปียก แอคคีพ่อเป็นอิงอาทิตย์ยาบุรณะหรือแก่นทวาพระเดียวนั่น อยากได้ชิชนกยามาแอคคีพ่อเป็นชิชนกอนาฮูโทโมย่าคิ้วโค้ง แอคคีเป็นชิชนกทำแบบนี้เหมือนฮูโทโมย่า แอคคีรู้สึกเสียงแหบเหมือนไก่ฮูโทโมย่า จิงเกิลเจฟเป็นอาตอน ทำอะไรอยู่หรอคะสาวสาว สาวสาวเล่นถ้าคุณไม่รักแล้วมาแต่งงานกับผมทำไม สามีตีตรา แมวชื่อปุ๊กก้าหมวยซ่าจอมซน แมวน่ารักมากเหมือนปุ๊กก้าหมวยซ่าจอมซน แมวคนนี้มันยิงดวงดีแซ่จ๋า บอยตีเด็กแก่นยี่หัวดวงดีแซ่จ๋าบอยพนมไพรตีเด็กยี่หัวดวงดีแซ่จ๋า โป๊กไก่และล่าไม่น่ารักเลยนี่แม่กอนี่อาม่านี่เบียร์นี่เว็บ ใบหน้าของแอคคีรู้สึกเศร้ามากแอคคีเขาโรคซึมเศร้า นอนจับผมห้าวยาวๆ แอคคีนอนห่มผ้าทำแบบนี้หน้าตาเลียนแบบเศร้าเหมือนฮูทอโมยาเคียวคงควันหน้าอกเขาต่อไม่มีรักยิ้มอยู่นี่ หญิงวสีดาสุวรรณหงส์สอนชาวดีอันนี้อะไรนี่เดี๋ยวว่าสุวิทยาได้เลยท่าน้ำ แอคคีนอนห่มผ้าห่มยาวๆแอคคีทำแบบนี้รู้สึกเศร้าหน้าตาเหมือนฮูโทโมยาคิ้วคงควันหน้าอกคอต่อไม่มีรักยิ้มเปี้ยวอยู่นี่ Illustrations of a Grave Sad Cartoon Grave Cartoon Grave Sad ไอ้อันนี้ดูว่าไงดูเหมือนแอคคีสีส้ม สามีดิตราทำบุกก้าหมวยซ่าจอมน่ารัก จุ๋ยเป็นน้ำมันไร้สายแล้วเดี๋ยวนี้ ฉันไม่เคยรักคุณนายไม่ได้รักคุณนาย ไลล่าตีฉีกกระดาษใส่โป๊บไลล่าย้อนซักผ้าใส่โป๊บ เบิร์ดนี่นัทวุฒิ เนียตอน สามีตีตราใครแกล้งฉันทำอะไร อยู่เดี๋ยวนี้นะหยุด มวยสั้นโตส้นเท่ากับวันนี้มาสอบเดียวไลล่า อุก้าเวฟโป๊บการูเป็นบีเอ็ม ไลล่าตีสีกระดาษใส่โป๊บไลล่าทำร้ายโป๊บนี่บีเอ็มนี่เวฟ หุ่งหุ่ง เสียงหมาหาวที่ไหนอยู่นะเนี่ยแสบแก้วหูจริงๆอย่ามาว่าฉันนะด็อกเสียงหาวของเธอฉันก็ต้องเล่าเหมือนกันอย่าทะเลาะกันเลยจะไม่ท้าทายกันหน่อยหรือด็อกโป๊บกับไลล่าหมากับแม่รู้สึกทะเลาะกันนี่เบียร์นี่เวฟ โป๊บ หนูไม่อยากกินผักไม่กินหนูเกลียดผักโป๊บน้องเบบี้อยากกินผักโป๊บทำไมถ่ายไม่ออกแล้วจ๊ะไลล่าแพ้ว่าไม่กินผักคือถ่ายไม่กินผักแพ้ไม่กินน้องแพ้จะกินกับท่าแล้ว ไลล่าเวฟ แอคคีเสียงร้องไห้เหมือนผี เสียงหุ่นเธอมินิมินิ สอนกับชนะผ้าและสไลด์ด้านน้ำ โป๊บไข่เจียเสียงพระสุกิจแซ่จ๋า และละไข่ดาวเสียงพระรัตภูมิแซ่ลี ชีโร่เป็นรถปันปันแล้ว39พศกรระลึก นี่นิงตี้นี่พีเอ็ม เพอร์ฟูซารูมฮัฟออฟเพอร์ฟูม
와, 예쁘다.
โมยานั่งเก้าอี้ โมยาใส่เห็ด
어, 여기 모야처럼 생긴 버섯이 있네. 찾았다, 모야. 들켰네.
ขัง โมย่านาโด แก้ห่วงแก้มัดกรีด เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่สอนชายนี่ชนะผ้าไงเด็กที่เด็กพระสุพิชยาและสลาดาน้ำ ฮูโทโมย่าแชร์เก้าอี้ แชร์หนึ่งครั้ง อยากได้ฮูโท Color Ring Light นี่เฟซนี่ถ้าช่วงนี้ทำงานมันนำแบบผู้นักกอล์ฟเปียบ มินตี้ดูฮูโทนี้สนุกสนานมากๆ เอกับโบลิ่งกาลาเล่นสไลเดอร์น้ำ ปุ๊กก้าหมวยซ่าจอมน่ารัก สาวน้อยสุดเซอร์ไพรส์มากๆ
아래
ฮูโทกำลังแปรงฟัน
이렇게 위아래로 해야 더러운
หลังจากกินข้าว
다. <laughs> 오, 정말 깨끗해졌어. 시작한다.
มินตี้อยากได้ฮูโทมินิ หนูอยากได้ฮูโทแชร์ ฮูโทโมย่าอีกกลับแล้ว เจอแล้วโมย่า เพื่อนๆทำได้เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้ เดี๋ยวโดนครูตีทำยังไงดีล่ะ มินตี้คิดถึงฮูโทน่ารักที่สุดในโลก โมย่าแกว่งชิงช้าแกว่งนาโดแกว่งแรงที่สุด ฮูโทนาโดเล่นชิงช้าแกว่งสูงกรี๊ด ทำแบบนี้เหมือนราวินเปียบ สามีเตตรา เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงในเอลิโบลิ่งผีสายวิเดช โมย่าทำน้องชิงช้าทำไม โมย่าผลักชิงช้านาโดโมย่าแกล้งนาโดโมย่ากรีดนายไม่เบกับแล้ว นาโดกรีดเป็นเรายังไง นาโดเล่นชิงช้าลื่นตกลงมา ทำแบบนี้ลื่นตกลงมา นาโดเล่นชิงช้าไม่หยุดนาโดเล่นชิงช้าแกว่งสูงเกินไป เดี๋ยวตกลงมาว่าจะถูกเจ็บอันตราย นาโดเล่นชิงช้าแกว่งสูงเดี๋ยวตกลงมา สามีติตรา ใครแกล้งฉันทำอะไร นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นายาลาเวสเท่ากับวันนี้วันสับยับราชาทุเรียนราชินีมังคุด ใครเหรอนี่ฮิสเนเบอร์วันไลลาลิลี่ ปุ๊บพิกกี้ปุ๊บนิวตันแบทแบทมารูเป็นนิวตัน ลาลาทำไรปุ๊บ เบบีเด็กผู้หญิง เบบีเด็กผู้ชาย ไลลาลิลี่ปุ๊บพิกกี้ปุ๊บนิวตันแบทแบทมารูพ่อของดาเบตัน นาโดร้องไห้ทำชิงช้าตก เดี๋ยวโมย่าหัวเราะเยาะแล้ว นาโดอยากกินช็อกโกแลต โจอาเล่นกับโมย่า นี่กามิสุชาดีอานาลีนายันเป็นหญิงวิภาระสิงอาจง่ายนาโดอานามาเรายังไง มินตี้ผมยาวเป็นเบอร์ตี้ไปแล้ว โจอารับคัพเค้กให้นาโด นาโดอยากกิน โจอาโมย่ากินคุกกี้ แบ่งคุกกี้ให้นาโด
맛있는 쿠키. 좋아하는 쿠키 냄새 좋아해. 나도.
เดี๋ยวแย่งกิน แย่งนาโดกินคุกกี้ ดาโด เดี๋ยวโมย่าโจอาโกรธใส่นาโด นาโดกินคุกกี้เดี๋ยวตด นาโดตดใส่โมย่าโจอากินเหม็นสุดๆไปเลย
비타민이 부족하면 집중력이 떨어진대.
ฮูโทรู้สึกง่วงนอน
걸 잊어버리면 안 돼.
เพื่อนๆเข้าไปนอน ราตรีสวัสดิ์ฮูโท
라라 누나.